ทุกๆคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาอยู่ Play Puzzle ค่ะ วันนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์มาเนาะก็คือมีน้องคนถามว่ามีวิธีเพิ่มพลังหรือเปล่า ก็พลังในนี้มันมี2แบบเนาะคือเพิ่มพลังของตัวเราเองกับ เพิ่มพลังในวังเนาะก็คือ ถ้าเป็นในวังเนี่ยให้เราไปที่ คลิกแป๊บหนึ่งนะ ให้เรากดไปที่อันนี้เขาไม่มีสมาชิกเนาะถ้าเป็นไม่ได้รับสมาชิกเพิ่มเข้ามาเยอะๆก็ได้เนาะก็ทำให้วังของเราเนี่ยมีพลังเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็2เนี่ยก็คือมาที่ปลูกสร้างวังเนาะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปเลยก็เสียไปแล้ว200ตำลึงเนาะก็จะได้ บัตรกลับมาเนาะซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ย มีนอกเหนือจากเนี้ยอาจจะมีแบบป้ายวังเนี่ยก็ใช้ป้ายวัง เพิ่มเข้าไปได้เลยเนาะก็จะทำให้แบบเพิ่มพลังได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งการเพิ่มพลังเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการปลูกสร้างแล้วก็อัพขั้นของวังเราไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะถึงขั้นสูงสุดเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือวังเขาเนี่ยยังอยู่ในระดับเริ่มต้นอยู่อีกเนาะก็ยังแบบไม่โหดมากเท่าไหร่ แล้วก็ถ้า หมายถึงพลังในด้านอื่นเนี่ยหมายถึงพลังของตัวเราเนี่ยถ้าเป็นพลังในตัวเนี่ยก็จะเป็น1เราต้องอัพ อันดับแรกเพื่อนๆต้องอัพเกี่ยวกับพวก คู่หู คนรู้ใจอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องแบบไปอัพแล้วก็พวกเสื้อผ้าก็สำคัญเนาะแล้วก็บารมีอะไรพวกนี้เนาะก็จะเป็นส่วนการอัพของตัวเรานั่นเองเนาะ ถ้าว่ายังไงก็เขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วก็ขอฝากให้เพื่อนๆไปช่วยติดตามที่เพจแล้วก็ติดตามในช่องทางอื่นๆให้ด้วยนะคะถ้าใครแบบสะดวกเนาะ แล้วก็ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่เพจได้เลยหรือไม่ก็ ลอง แบบทักแชทไปที่เพจดูก็ได้เนาะก็ได้เหมือนกันเนาะคือได้ทุกช่องทางเลยเอาที่แบบเพื่อนๆสะดวกเนาะแล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปด้วยนะว่าเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะเดี๋ยวเขาก็จะรีบมาลงให้เพื่อนๆดูกันเนาะซึ่งวันที่เขาจะเอามาลงเนี่ยจะเป็นวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ประมาณ3วันเนี่ยแล้วแต่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือว่าจะเป็นวันศุกร์หรือว่าจะเป็นวันอาทิตย์ก็คือจะอยู่ในประมาณนี้เนาะถ้าว่ายังไงก็เขาก็ขอ ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บ